มา
อีห่าเอ้ยย่างแม่มันก็ย่างดีๆได้เพียง
กูมาเป็นแต่อยู่
มันเป็นหยังจะมาเป็นตาอยู่
ด่ากูจืน
ป้าดเจออันเจอ อีเจออีห่ามึงมาเมื่อนี้คนเบิ่งหมอลำดีๆอีห่าบ่ลุกเต้นจักคน
กินแต่ได้มันเคยยันเปียกดิ ทำไมไง อากาศจะสิกร้องเพลงจะเพลงนี่เด้อ
มึงสิร้องเพลงหยัง
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเว
โอ้
ง
ย มึงสิมาว่างแว้งแม่มึงจังไหนแต่กูว่างแว้งหน้ามึงกับพ่อแห้งเหรอแม่ สร้างเว้ย
เชิญเอ้ยมึงก็เอิ้นชื่อในวงการกูละถึงแล้วอีหามึง
ซื้อหยัง
จื้อนั่นแหละ
ซื้อมีบ่อื่นบ่อยากมึงไปอยากจะบ่ไปตั้งอีห่า
อาซื้อนี่แหละจะมามีผู้ตั้งนำ
เยอะ
เอ้ย
เป็นกับเป็นกระเทยกับเป็นบ่คือแต่ทาถือกระตากับถือบ่คืออีห่ามึงเป็นมึงคืนมาคืนหากูซ่าอยู่ตี
ไว้พวกกับมากูเลยแต่ว่าไอ้แม่คุบกูเมียซื้อดอก ว่าธรรมดาเลยละสองกูเนอะ
ลูกสองอ่ะ
ลูกสองกันละ เมียสองจังเพื่อนละ
ตัวปอบหัวเลย อีเกือ
ฮะ
กระเทยแม่มึงยังจะใส่อันผ้าเขียนผ้ามาจะสี่บาทที่เนี่ย ป้าอีห่านี่แสดงว่าของขลังหลายได้เนี่ย
หลายพวก
อันมึงของขลังหลายมึงอันมันกูขอเนี่ยอีไอ
คุณอยากได้กี่
อยากได้เหรอเนาะ
เอานี่เอาจากของเอาคุณสวัสดิ์ว่าให้เอา
อีหยังเหรอเนี่ย
พระร่วง
เอาอีหยังก่อ
พระร่วง
พระล่วงแม่มันจะได้จะบ่มีพระ
แต่ยังว่าพระร่วง
<laughs> กะสะพอดากโกนซอวเหลือแตะกอบกูว่าเอาองค์ไหม
จะได้องค์ไหมอีก
เออ
เอานี่องค์นี่เอาหนุ่มกำมาเด่นๆเด้อนี่เด้อ
อีหยังเหรอเนี่ย
องค์นี่เด้อกูเอาจากบางคุยเด้อ
มาจากไหนยาย
พระลุงไอ้นี่โอ้พระลุงใหญ่นี่เด้อ
ว่าไป
กูเริ่มข้าวกูหลงมองจากของ
<laughs> เอามาจากไหนยาย
พระลุงใหญ่นี่เด้อขับปีกลับไปเดี๋ยวมือปืนน้ำยิ่งตั้ง
ไม่หยัง ป้านั่น
ปีกลับเราเสียหลักเด่นตามกับสิบล้อสิบล้อตามใช้เสาไฟฟ้า
ป้ามาเป็นหยังเตี่ย
ตายแต่เขายิ่ง
อีผีเอ้ยเอาขึ้นไป เจอ ให้กูถามมึงคักๆแน่ๆเนี่ย
ถามยังอีก
เมียมึงบ่หูติว่ามึงมาเป็นกระเทยน้ำกูหั่นน่ะ
โว้ยกะชิหัวใจได้กูก็รักไปรักมาของกูตัวน่ะแต่กูสร้างเนี่ยกูนั่น
มันเป็นหยัง
มันปากเป็นจมเป็นไหล
ป้าดป่านนั่น
เนี่ยมันขึ้นไปเลยกูต้องโอตาลับขับตานอนทำหน้าที่ดูผู้ชาย
โอ้กะสิไข่แน่อยู่ดอกโดนๆเถื่อเนาะ
สู้มือ
อีห่าขวงไอ้ความนั่นว่าหวานอมขมกลืน
กูแต่แบบนี้มาจังจิตแต่มันกูหวานอมขมกลืนฉันจำเด็กกูสบายใจแล้วล่ะแต่คุณมาจังเสีย
แม่นบ่
มาได้นวดเพราะได้หาผู้ชาย แต่ไปน้อยถ้ากูยังไกลปานนี้มึงก็พากูสี่ซื้อมอเตอร์ไซค์จากคันเน่
แม่นบ่เดี๋ยวป่านนี้มึงจะไปซื้อใส่มอไซค์หะนะ
อยู่เซเว่นเขาก็ขายอยู่เด้อ
เซเว่นใส่จะขายมอไซค์
ขายโพด
ขายอยู่ใส่
ยังกูไปซื้อฮอทดอกเขายังถามขายกูจะ
เขาถามว่าจะไหน
เวฟไหมคะ กูเลยว่ามามักเรียกมามักฮอนด้ากูว่าสิละ
อีหาขวมึงมาเป็นเวฟแนวนั้น เวฟน่ะเขาหมายความว่าเอาเขาไม่คั่วเวฟอุ่นบ่
กูบ่ฮู้แล้ว
ว้ายเจือ
กูหัด เอ้ย
ตอนนี้มึงคืนมาผู้ใดแน่บ่
คือมักอยู่ผู้หนึ่งอยู่นี่เหรอ
ผู้ใด
เฮ้ยวันนี้เขาลองเพลงที่ว่ามือเล่ไพ่อีกมาละ
เขาลองว่าจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
ยืมเงินอีกไงเด้อ ยืมเงินอีกไงเด้อ
โอ้ย เขาไม่ได้ลองว่าจังสันแม่นผู้ใดลอง
มึงบ่หูจักตียันนี่ดิ
ไผ่
มากบ้องศิล
ป้าติโทฝ่ามือกูจิตตัวโบกน้ำเร็วป้าติโท ผู้ใดมาก่อนผู้ใดมาหลังมึงก็จำไว้แน่กูมาก่อนกูยังเบาๆมึงมาที่หลังกูหานะ
มาก่อนมาหลังกะคือกันนั่นแหละ
อีแห่นี่ไหมเชื่อ
เอ๊ะ
เอามองนี่ละอีปอบมึงมองนวด
กูพาคุณนวดอยู่ร้านเขาบ่นวดน้ำมันนวดน้ำปลาน้ำดง
เอาแห่เมืองคนจังเห็นเท่าไหร่
มาแม่โอ้ยเขาบอกว่าออกบ้านจะเท่าจะเที่ยวออกมาว่าสั่น กว่าที่ผ่านนานมาได้แต่ว่ากระเทยร้านนั้นร้านนี้ถามดูแต่ดวงกันยังวะ โดยเฉพาะมาติดดูดูกูมูมาเนี่ยร้านนาตยาเนี่ยบ้านเนี้ยก่อนเนี่ย ดูซอหาว่าฉันอยากได้แต่ผัวหัวโปก
เดี๋ยวเดี๋ยวละ
จ้า
แม่นมึงมาหยังกว่าค่ำ
อ้าวกูนายคนตาดีถามคนตาบอดแบบนี้
เอาไหม
มึงมาจากการป้ายตีเด็กเขาก็ยังมาดูดวงแม่นๆดูดวงแม่นๆนี่
พี่ถ้าผีหาขวามึง สี่บ่บังหน้าบังหลัง
เนี่ยดูดวงแม่นๆเนี่ย
นี่ยังก่อน
อีจุยอีหามึงคนตาบอด
ฮะ
คนตาบอดมาหาดูดวง
ต้องมาหันดวง
เออ
อะไร
จ้า
ตาบอดตี
จ้า
เฮ้ยมันคือที่บอดเด่น
อ้าวก็ยังว่ามันบ่เห็นหุงว่ะ
มันคือที่ว่าเห็นหง
เอาก็ยังว่ามันมืดก็ยังว่า
ตานี่บอดนะ
เออ
ตานี่บอดแต่หนาวไหมเนาะ
โอ้ยหามึง
ว่าสิมาเอาไม้จังไหนว่าแม่เล่นไพ่คือสู้กับเทยมาสอได้นี่ว่าได้มักเล่นปะนั่น มันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่บ่เมียบ้านตัวปอตัวเมียไปเฮ็ดงานที่แท้มันเล่นปอกดิ้ง
อย่าไปว่าให้เขา
เป็นหยัง
ก็หารายได้พิเศษ นะ
จ้า
ถ้าว่าคนตาบอดเสียงดีใช่ป่ะ
โอ้ยจากเสียงดีเสียงบ่ดีแล้วข่อยมาคู่สลามาพ่อข่อยมาข่อยดังข่อยอีตายเอาละไทยวะ
ฟ้าที่หาเนี่ยมันสิโปดสิโปด
อาจารย์ลองเพลงให้ฟังจากเพลงนี่แหละ
มื้อนี้ข่อยบ่ได้เอาซ่ามานะหมู่หนังจังฟัง
นักดนตรีเขาก็มี
นักดนตรีมุเจ้าอ่ะ
มวนคืออย่างแป๊มแป๊มแป๊
เล่นบ่เข้าเสียงข่อยดอกนักดนตรีมุเจ้าหา
ม
แต่ขันที่ฟังก็ว่าเป็นหยังข่อยมีนักดนตรีมาเองมื้อนี้
มีดนตรี
เออ
เอาล่ะจากเพลงนี้
จักหน่อยเนาะ
แม่น
นั่งกอดเขาซึมเศร้าเอาจังได้ ดี ที่น้องมาเมื่อนี้มีเรื่องปรึกษา
อะไร
น้องบ่เป็นตาอยู่
เฮ้ย
อยากสิฮู้ว่าน้อง
เช้า
พอแล้วเว้ย
โอ้มึงหานี่บ่รู้เรื่องอีดีอีหามึง
ไปดูดวงไปดูดวง
ได้ยินเสียงคนขอเนาะ
นะ
จ้า
ดูดวงเป็นจะเห็นดีบ้า
หัวจักสิแม่นบ่แม่นแล้วคนดูนะเหมือนบ้านเหมือนเปียง
บ่ไก่เยี่ยนี่ล่ะเขาว่าฉัน
ใส่ละเอามือมาใส่ไปละ โอ้ยหาหัวมือ
ยังอีก
กูบอกแดมือมาจากไหนเดียตีนมาแผ่ๆเลย
อีหามือเขา
มือปลามือ
มือหยังมาหยา
มือคนเฮ็ดเวียกเนี่ยใส่ดู
อุปาทเนี่ย กระเทยตัวนี้ คิวบ่
คิว
อุปาทเนี่ย กระเทยจังไดมีหอดเมียวะ คิวบ่
คิว
อุปาทเนี่ยกระเทยจังไดยานเมียวะ
ว้า มันก็จะมึงหลอนมึงแหลกกูบัดเห็น
คนสบายเนี่ย
เอาไปจะจีว่าดูดวงแม่นๆ
ไปอีหามึงจะที
นางแม่มันนี่ละแม่คอยเมียแล้วล่ะคอยงางมาจากกวางใจ
เช้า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 
ไม่ยังล่ะ
ป้าติโท
เป็นยัง
มาที่หลังมึงสิมาทางหนีเมียมันจะได้มูตู่มาก่อนมึงไปหาน้ำมังเอิญผู้น่ะ
อุทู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 แม่คุณทุนหัว
ไม่ยังอีก
แม่สุดสวยแม่ดาราช่องเกต คนผู้จบผู้ง่ายแต่ในยะสะเพงหมองนางไหลแม่นางนั่นเอง ปันกันตัว
อีจื้อมันจะได้จักตาถึงตั้งแต่จะได้จะว่ากูพวกงามกว่าผู้หลายๆที่ตาถึง
บ่แม่นกูไม่ได้ตาถึง
ไม่ยัง
กูขึ้นเอา
เอาจักสี่ละ
เอาจังไหน
ไปนั่งฟังทั้งผุ่นเด้อนั่งเด้อ
ไหนล่ะ
พูดฟังทั้งผุ่น
ไหนล่ะแม่มาพี่มามา
ไปย่างไปย่างไป
แต่ว่าเฮายางสุดไปทางนั้นเลยบ่ได้มันจืดจืด
ปาดกูเกิดมา กูเขาก็จะเคยพอนี่แหละจื้อ
แม่ง
คนตาบอดจูงคนตาดี
ใส่ละนางใส่ละ
นั่งหาละนั่งหาละมึงอย่าไปนั่งไก่หมูได้มันสิจืน
เออ ถ้าจืนมาจืนแม่มันละมืออื่นซักเอาก็ได้ต้องภาษาสุดซื่อ
เอ้ย
โอ้ยจังแม่นลำบากลำบน
ก็บอกหลายเทียแล้ว อย่ามาอย่ามามัดน้องนี่ก็บอกเสียกันก็จะว่ามาเฮ็ดหยังบู
เจ้าบ้านเจ้าบ้านนอกและสู่บ้านกูได้สารคามอ่ะ
จื้นกะจื้นหนอกูยันเกือบกูเปียก กูงืดงืด
เกือบอะไรจะแพงปานนั้นเกือบราคาเท่าไหร่ก็ได้ถือเอา
59 บาทกูเด่นนี่แม่
โอ้ยแพงจริง ๆ ด้วย
กูงืดซุมปูสาดเบิ่งแหม่
เป็นอย่างยั
นั่งไปดากกะสิบ่สุ่มไปสุ่มไปหนอ
โอ้ยไอเรื่องดักสุ่มนี้น้องบอเป็นห่วงดอก น้องงั้นจะงูล็อกเสียกมาสิโผล่มานำน้ำมันละบู
โอ้ยงูล็อกเสียก็เป็นตะยานดอก
งูอย่างสั้น
งูแม่ซอย
มันเป็นตัวจังในงูแม่ซอย
มันตัวบ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันซอยกัน ไม่อย่างละแม่
โอ้ย หากินเมียมเว้ยมันตัวอีหยังไปที่เนี่ย
ห่วย
มันเป็นคนอยู่ตีไหนแม่
คนค่ะคน
คนอีหลีเตี๋ย
คนอีหลีค่ะ
กัดฉันนะ
ก็กัดค่ะหาแขวแล้ว
ไอ้เบิ้งอีหลีนะ
ไม่รู้ค่ะ
อุ้ย
ว่าได้นวดน้ำเขาเนี่ย
อุ้ย ป้า
อุ้ยมันคืออย่างพ่อกันเถอะบูสูกันได
เอาละเอาละปวดวิแชงเอาละ เย้
โดย
ป้าแปวถุงนองเมียมาใส่ติมาเหลี่ยมโยกโยกยุเท
มันเป็นถุงน่องเมีย
ไม่หยังคะฉัน
กระเทยเมาเหล่าเขาลืมไป
โอ้ยหากินน้ำกัน
สา
ปาดกระเทยตีเนี่ย
แกกระเทยมาตนมาตัวนี่แหละ
ขาตีเนี่ย
ขาต่อขามึงคิดว่ามันหยังคะฉัน
ขาติคือมีขนลุยซุยเหงา
โอ้ยขนแมมอยู่ใส่ถุงน่องขนสัตว์ตีปอบ
เอาถุงน่องขนสัตว์ตี
เออ เออ อีผีจกหนามไง มึงมาขอกูขากูแม่มึงอย่างเงี้ย
แจ็คละเนาะฉันนึกว่าถุงน่องขนสัตว์ เป็นกระเทยตีลา
เป็นกระเทยค่ะ
วายกันกระเทยผู้ให้ปานนี่แม่บดาตี
เฮ้ยแม่เยี่ยว่าแต่ผู้ให้อยู่ทั้งห้างทุกทั้งลางให้ผู้ให้ก็ห้าบุตรสู
อีปอบไว้ทวงคนอื่นอ่ะบ่เบิ่งหน้าเจ้าของ
นาตีลาเนี่ย
ธนากูนี่ละ
ไว้มึงได้เฮียตี
อีผีเอ้ย
โอ้ยนาอีต้นนี่เนาะ
หน้าอีหลี
รู้จักไหมทุกวันนี้สมัยนี้เขานิยมโบท็อกกันดูอย่างหน้าพี่สิ
หน้าพี่ไปทำอะไรเหรอ
ร้อยไหมค่ะ
โอ้ยหน้าจะมึงมาต้องลอยไหมเดี๋ยวกูหามึง
รอยยัง
ไปหารอยเสียข้าวผู้หนา
เอาเหีย
โอ้ย ไม่หยังเดี๋ยวนี้
มาเป็นตาหยาแต่อีตาบอด
จะไหนมาซ้ำกูเอาหีเนี่ยเอาหีเนี่ยจังแมนไม่หยังกูเขียนไปทั้งรางเรียบร้อยแล้วหีกูน่ะว่าต้องห่วงดอก
ให้กูถามสุเน่
มึงดูซิมึงดูซิมึงดู ตากูซิสามชั้นนะ
เฮ้ยใส่ปากกาดูว่าสามชั้นแม่จะได้มึงเข่าไหนฮะ
มันย้อน
นางตายอนมาสั่นกูต้องการห้างเพิงสิโยด
อีฮาเนี่ยเอาแต่ความจริงมาว่าเนาะ
เฮ้ยเบื้องหน้าเนี่ยเปียงนี่เบื้องหน้าเนี่ยเปียงกูว่าบูหนาบักจับมาโหลดอีปอบ
อาฮาเนี่ยเนาะ เป้ายังกับพ่เก่งใจกูเนาะห้ามือได้มือนึงแม่น้องไปมานั่งเบิ่งกูจะเฮ็ดจังไหนเอา
มึงก็อายเมียกับลูกเมื่อแล้ว งั้นมาอย่างก่อนว่า
ไม่หยังอีก
เข้ามาถึงมองไหมเนี่ย
ถึกมองอีหยังอีกค่ะ
ไหนมึงว่ามึงจะพามึงว่ามึงจะพากูไปดูวีรพงษ์ที่ไหนนะมันเป็นสวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
จัดไปแต่แม่มัน
อีลา
ผู้ไหน
ก็เอิญมึงแหละ
กระเทยตีเนี่ย
อาจารย์สันลา
<laughs> มึงกินข้าวแซ่บกูตีน้อย
เสียบบ่ห่วย
มึงกี่แซ่บว่าสัน
กะเสียบ
แซ่บก็แซ่บเดี๋ยว
ข้ามเสียบข้ามบอ
อุ้ยสุดมาคือกองเง่าแต่เอี้ย
อีห่านี่บรรจงทวงกูเนาะ
บ่แม่นกองเงา
กูหู้แล้วกูหู้แล้วว่ามันเศร้าสุดมาแต่ใส
มาเที่ยวมาแต่ใส่
บ้านน้องก่อน
เอาอีห่านี่มึงตาบอดว่าแม่นติ
อีกูเดาเอา
มั่ว
เอาอย่างจัง เบิ้งใส่คนสอรอเสียแหล่คือว่าคักใจว่าในคน
เป็นกระเทยประเภทไหนคะ
ห่วยเกษตรกรบ้านเฮานี่แหละ เป็นนางงามคืออย่างนี้ตัว
เป็นนางงาม
แม่น
งามซ้ำไหนเนาะ
โอ้ยงามจะไม่ได้น้อยไห้คนไหนงามเกี่ยวเข่า
ยังมันคือไห้
เอาไห้กันมันอมปีบ่หลงเนาะ เฮ้ยคำนอนหน้างามกระเวทก็นอนบ่ได้
เป็นอย่างจังนอนบ่ได้
อยากไล่เสียงเขาแต่กอพุ่นเลย
ก็เป็นแต่ดัง
กบกระหลายสิบอกให้
กบหลายซ้ำใดเอา
โอ้ยหลายจนเข่ามุน
เอามันเกี่ยวกันอย่าง
เอากบจนเหยียบ
อีปวก
มาหาตีผู้นั้นตีผู้นี้ไปใส่กลับไปเด้อ ลำคาญ
เบิ้งเจ้ายัดตีไรข่อยตีน้ำแน่
อุ้ยกระเทยยังก็
เดี๋ยวกระเทยตีเนี่ย
ฮะ
กระเทยตี
เอามึงว่ามันหยังสนา
บ้ากระเทยแม่ยังมันคือแม่งพ่อมาผีเถอะ
แม่คงมาพี่จะได้มาหูจะงูหลอกเสียกวะเนี่ย
โอ้
ว่าให้กูไปกูเบิ้งสูน้ำแน่สู
เอาเบิ้งตูคักคัก
กระเทยเขียนพระตีนี่ โอ้ยเขารักษาแต่คนเด้อพระน่ะบ่ได้รักษากระเทยเด้อเนี่ย
ให้กูถามหน่อย เวลาแขนพระอย่าแขนหลายองค์เข้าใจไหม
ทำไมเหรอ
โอ้ยเวลาเราจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมองค์นี้ก็จะนิ่งองค์นี้องค์นี้ก็จะนิ่งองค์นี้เอาไปเอามาตายซื่อๆนะ
ยายมาแปลคำศัพท์ให้น้องเนี่ยอะไรคือนิ่ง
ก็นะ
ใช้เบิงดอกไม้โอ้ โอ้ยพวกป่านนี้จะไหนแม่จังให้กาเกิด
เดี๋ยวก่อน อันนี้อะไรนี่
โอ้ยคนมาดูดวง
โอ้ทำไมดังหน่อยจังเลย
มันเอามาบ่เมิด
โอ้ยเนาะอีหล่าเอ้ยเกิดมาจังใดจังหน้าแล่เอ็นเอ็นจังสีเนาะ
ทำยังไงถึงจะไม่ให้นันหน้าแล
ก็ทาแป้งมันสิเนาะ
ทาแป้ง
เออมึงเอาแป้งมาไหม
เปลี่ยนแปลงกูอีกแล้ว
โอ้นี่แป้งกูก็เอามา
ยืมหน่อยสงสารมันโอ้ยมานั่งนะแล้วเอ็นเอ็นไม่อายคนเหรอลูก
โอ้ยแม่สวย กูขี้ไล่ให้ กูจะตายมันจะว่าท่าแบกกู
ไม่ยังอ่ะ
หน้าแก้มางามนี่แม่
งามแล้วเนี่ย
โอ้
อุ้ย
โอ้กูนี่เท่าไรชั่วไรเนาะกูนี่เนาะ หน้ากูแต่งมาสวยๆเอ็ดกูขี้ไล่เบิดเลย ความนี่ก็มาให้มาได้เขา ให้แต่กูเห็นไหม ให้
เขาให้ทีเนี่ย
มันให้
เอาเดี๋ยวสุที่ไปใส่
กูจะไปตัว
เอาลูกมึงนี่เด้
แม่มันเดี๋ยวแต่บ้านมันกระจุงกูบ้าไปแห้งไป
เอาไปออดหลอดนี่ล่ะแม่มึงถิ่มมึงเหรอค่ำ
กูละงง นี่
แม่มึงไปแล้ว
ไปกับไปรถแม่ได้ข่อยหาซื้อลูกปลาพันป่ามาปล่อยเดินนี่จะข้าวก่อน
โอ้
อีห่าเอ้ยเนาะ
นี่เหยง
อะไร
รู้จักไหมที่นี่เขามีนวดบีบเอ็นไหม
มองนี่ละมองนวดฮะน่ะ
มองนวดเหรอ
เออ
วายพวกเธอนี่เหรอหมอนวด
แมนมุฉันนี่ล่ะค่ะ
<laughs> ทำไมขี้ร้ายจัง
เอาขี้ไล่พิษแม่มึงกี่กูตี ป้าที่ท้อ
ไงนะยายส่งมา
เฮ้ยพ่อบอกยังแต่รอด
โอ้อีหามึงกระเทยกระเทย
กูเลี้ยงข้าว
แค่หลงเสียง
นวดให้หน่อยได้ไหม
บ่นวดบ่นวด
มา
นายจะสู้กูบ่นวดเป่าพิษตับกูแล้ว
ก็นวด
แค่นวดให้แม่
จะมากินกระดอกกระเดียแต่ละเงา
ทีนี้ไปใส่กันหนี
เพราะต้องกูกับสิเงินมึงเลย เงินฉันมีฉันบ่แค่นะคะฉันรวยฉันบ่เงินค่ะไปนวดมองไม่ได้
เอาโคตรพอมึงเอ้ยเป็นผู้ใดสุกกูได้นี่
เขาบ่ได้สู้อีปอบเขาตีนต่ำ
ป้าจบพ่อเดี๋ยวเราไปจุกอยู่
หาที่พ่อมึง
เฮ็ดกระเด็นหมอหมด
เมาอีกกูก็บ่ดัง
แม่นผู้ใดมาอีกว่ะ
บ่เห็นคนเมาเลยเมาไป เราไปเสีย
เป็นแต่
เมียก็ว่าเข้าใจโทรหายังไงก็มีแต่ว่าสายว่า ถ้าคุยกันน้ำหมู ไว้ใจข้างไหนแม่หมูเลย
ไม่หัง
สมัยสมัยมิตรหมูเดียวกันมันท่อรอเสื่องกันอยู่เลย
มึงมาจากโปรแกรมไม่ติ
โปรแกรมนี้ก็สร้างแล้วกูว่าจะสนับสนุนให้เมียกูเล่นเฟซบุ๊กอะไรวะเนี่ย
เขาว่าเรียนเฟซบุ๊กแล้วบอกปอบมึงเดี๋ยวนี้
เอาเลยเนี่ย
เฟซอันนั้นดีทอกกับแจ็คดี
เรียนยังก็สร้างแล้วกูทุบเข็มมาเลยโทรศัพท์เมียกู
โอ้ หัวแต่เบิ่งงาน
แก มีกับแก้มมาไว้
กับเกียมเนี่ย
ไว้บ่เอาเลยปลาหมึก
เนี่ย
ซุ่มเลี้ยไว้แห้งบ่เอาครับ ปีกายนี่กินอยู่เบิดปี
บอกปอบมึงไปบอกมึงสัว
ลงไปหลังเวทีว่าสัน
ห้าแตกเลย
กินแมงเบิดแล้ว
มาสวย
แก เราวะนะ เฮ้ยครับพ่อลุง
พอลุงแม่มึงอีก
แก
ก็เบื้องหน้าเบื้องหลังได้เปลี่ยนตามคน
เขานี่แม่งเล่าเกะวะนะ
เราเก๋
เล่าเกะ
ไม่ได้กินมา
โอ้ยอีห่ามึงเนี่ยกินจังไหนเนี่ยกินกูบ่ได้เหลือกูเหลือแต่สมผักบุ้งกับปนกบ
สมผักบุ้งไม่หาทางท้องไปบ้านมึงขันหาขอ
แม่
ว้ายสมผักบุ้งไม่กูก็ขี้เดียด
โอ้ย ว่าสมภาพวงแถวนี้ไม่เรียกหน่อยนั่งดิ่งไว้
โอ้ยมีแต่นางดิ่งโอ้ยดอกนางดิ่ง
บ้า
จะขี้เดียวบาดวะ
อ่ะ
ขี้เดียดบาดเว้ย
มันจะขี้เกียจยังไง
เฮ้ยนะ
บ่มี อาบอบนวดนะ
เอามามาถึงมองแล้วค่ะมาถึง
เนี่ย
มองนี่เลย
โอ้ยบอกว่าบ่หลับออก
อย่าง
เอ๊ะตอบมาประหลับออก
กูว่าได้ถามอัพเป้เนี่ย
ถามอย่างสั่น
กูว่าจะถามว่าแดกเขายังก็เถ่าแท้
ปนกบ
แก
เนี่ย
นวดไหนวะ
นวด
นวด
ไปนวดล่องเดี๋ยวจะนวดให้
เห็นมาเมาอย่างสิบ่เส้นไว้เหรอ
มึงมีเงินอยู่ติมึงไม่ถามหานวด
ไว้บ่เอิดว่าอยากได้เงินเลย
รู้ใส่
เห็นจังสิที่ว่ามันขี้ที่มากมวนก็แล้วกัน
ไม่อยาก
คิดตัวมองสัก
ขี้ที่อีหลีน่ะกู
ไปจะได้เงินน้ำมัน
นวดลง
นวดไทย
ฮะ
นวดไทย
ถ้าได้กูก็สินวดนะ
ตายบ่บาด ไม่หยังอีกไม่หยังไม่หยัง
บ้าเกิดมาก็สิพ่อมึงเบิ่งเนื้อเปียอีห่าขวมึง
ไม่หยังมาสัว
ไม่หยังอีกมัน โอ้ย อีห่าขวมึงโคตรหลาย บอกนี่น่าเกลียดเนาะ
กูซ่อนไม่ใช่แหละ พ่อจะบอกพระคุณได้ พระพุทธพระเทนะ สนไฟไม่ออกเอ้ย
อีจื้อ
ยัง
เจื้อ
มึงอยากถึงบอกว่าเรากูสินวด
เนี่ยมึงโทรมา
ฮะ ฮะยังไง
มึงดูซื่อ
เมียมึงโทรมา
เฮ้ยจังไหนน่ะน้อยมันก็บ่จักตี
ตัวละปัดตัว
ตัวตี
เอา
ฮัลโหล
ไม่ต้องเป็นกัน
แม่เขา
เฮ้
เออ
ดูใส่ด้วยเนี่ย
กับคนมีตัวผมมาคนมีแม่
คนมีได้หลายไปไหนแล้ว
หาหนึ่งโอ้ยสองหลวงสองหลวง
เจ้าจะรอบอกอีน้อยนวดว่าเท้า
โอ้ยไกลมากอยู่แล้ว
โอ้ยเขาว่าจะถามว่าคนหลายว่าสนอก
บ่มีคนหรอกป่านนี้เนาะไม่คนหลายเลยว่าป่านนี้หลายเราทองก็หลายเราก็ต้องมาหรอก
จักหลายบ่หลายเดี๋ยวคอยว่าจะไปร้านนี้น้อยน้อยไปให้มันนวดให้สันนิดเดี๋ยวนี้
โอ้ยยันว่าโถก็ต้องมาหรอกคนหลายแล้วป่านนี้
คนหลายใช้ผู้เดียวยังไง
หลายบ่หลายก็สร้างคอยใกล้สิฮอดดอกแค่นี้ละ
มันมาจังไหนมันมาสิมาเฮ็ดจังไหนน้อย
มันมาสิมาเอาจังสีมึงด่าอยู่ดีนะกูจะไปลำลาจ้า อุ้ย อุบาทอีเฉิน มึงใส่สูทอีหยังคือขวดออกขวดจังสันอีหา
สุดไม่กูอยากมันแปดชิ้นตม
ป้าเฉิน มึงเป็นจะไหนมึงสบายดีบ่
สำบายดีตัวน้อยมึงเป็นไหนหน่อยเหรอ
เอ้ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกสั่งให้เลิกแล้ว
ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกสั่งให้เลิกแล้ว
หา
อ๋อเป็นน้ำไข่หวานมั้ง
สีแมนเท่าไหร่พวกกูว่า
ก็ใครกูมาใส่สุดนี่ซะ
เอาเฝ้า
อันว่าจังไหนเนาะ
เขาบ่เข้าไปดิกันเขาบ่เข้าไปหัวหน้าบ่ได้ออก
จะได้ว่าจังสันข่อยทะเลวอยู่
ป้า
เลิกกันเลิก
ว่าจะไหนเนาะค่ะเดี๋ยวค่ะหัวหน้าเป็นเคลียร์กันเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจะเฝ้าลูกค่ะ
กูป้าคนมาใส่ลายอะสัว พ่อคนบอกสั่งเลิกกู กล้องเลยกูเศร้าบอดเลย